ตลาดซื้อขายนักเตะต้องคนคอบอลเท่านั้น คอบอลพันธุ์แท้ต้องไม่พลาดเพียงทายทีมนี้คือทีมแชมป์ฤดูกาลอะไรทายถูกรับทันทีแว่นตาลิขสิทธิ์รายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ ชูสละครับซัมเมอร์ 2023 ชูสละครับทางการเชลซีดึงโรเบิร์ตซานเชสเสริมทัพ เอามาแย่งตำแหน่งกับเกปาอาริซาบาลากาเชลซีดึงโรเบิร์ตซานเชสมาเสริมทัพเรียบร้อยหลังยอมจ่ายให้กับไบรตัน 25 ล้านปอนด์และเซ็นสัญญายาวถึงปี 2030 เชลซีประกาศยืนยันการคว้าตัวโรเบิร์ตซานเชสผู้รักษาประตูดีกรีทีมชาติสเปนมาจากไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนคู่แข่งร่วมศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างเป็นทางการแล้วเชลซีต้องการหานายทวารคนใหม่หลังจากที่เอดูอาร์เมนดี้โกทีมชาติเซเนกัลย้ายไปค้าแข้งในลีกซาอุดิอาระเบียก่อนจะคว้าตัวซานเชสด้วยค่าตัวบวก add-on 25 ล้านปอนด์หรือประมาณ 1,100 ล้านบาทแบ่งเป็นค่าตัว 20 ล้านปอนด์หรือประมาณ 880 ล้านบาทและโบนัสรวมเงื่อนไขต่างๆอีก 5 ล้านปอนด์หรือประมาณ 220 ล้านบาทซานเชสในวัย 25 ปีซึ่งติดทีมชาติสเปนไปแล้ว 2 นัดสัญญากับเชลซีเป็นเวลา 7 ปีหรือว่าจะถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี 2030 และจะเข้ามาแย่งชิงตำแหน่งตัวจริงกับเกปาอาริซาบาลากานายด่านเพื่อนร่วมชาติต่อไปแหละครับด้านพอลวินสแตนลีย์และรอเรนสจวตผู้ในการกีฬาของสโมสรเผยว่าเรายินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้ต้อนรับโรเบิร์ตเข้าสู่เชลซีเขาจะเข้ามาเติมเต็มคุณภาพในส่วนของผู้รักษาประตูของเราโรเบิร์ตพิสูจน์ตัวเองมาตลอดในศึกพรีเมียร์ลีกและมีชื่อติดทีมชาติไปแล้วเราตื่นเต้นที่จะได้ดูเขาทำงานร่วมกับมาริซิโอ โปเชติโนและทีมงานโค้ชของเขาในฤดูกาลหน้า ฉูซะแล้วครับแมนซิตี้คว้ายอสโก กวาดิโอนค่าตัวยังเป็นรองแม็กควาย บรรดาคู่แข่งหนาวแน่แมนเชสเตอร์ซิตี้ดึงยอสโก กวาดิโอนมาเสริมแนวรับเป็นที่เรียบร้อยหลังจ่ายค่าตัวก้อนโตให้กับแอร์แบร์ไรซิกแต่ยังไม่ทำลายสถิติกองหลังแพงสุดในโลกที่แฮร์รี่แม็กควายทำไว้เมื่อปี 2019 แมนเชสเตอร์ซิตี้แชมป์เก่าพรีเมียร์ลีกอังกฤษประกาศยืนยันการคว้าตัวยอสโก กวาดิโอนเซนเตอร์แบ็กจอมแกร่งทีมชาติโครเอเชียมาจากแอร์แบร์ไรซิกทีมในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันอย่างเป็นทางการแล้วดาวเตะวัย 21 ปีซึ่งทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในศึกเวิลด์คัพ 2022 มีข่าวเกี่ยวโยงกับแมนเชสเตอร์ซิตี้มาสักพักแล้วแถมเจ้าตัวยังตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับเรือใบสีฟ้าได้แล้วด้วยแต่ยังติดปัญหาเรื่องค่าตัวกับแอร์แบร์ไรซิกทำให้การเจรจาติดขัดก่อนที่เพิ่งจะปิดดีลและเปิดตัวอย่างเป็นทางการกวาดิโอนสัญญากับเรือใบสีฟ้าเป็นเวลา 5 ปีหรือว่าจนถึงช่วงซัมเมอร์ปี 2028 ขณะที่ค่าตัวอยู่ที่ 77 ล้านปอนด์หรือประมาณ 3,388 ล้านบาท ส่งผลให้เป็นกองหลังแพงสุดอันดับ 2 ของโลก รองจากแฮร์รี่แม็กไกวร์เซนเตอร์แบ็กทีมชาติอังกฤษ ที่ย้ายจากเลสเตอร์ซิตี้มาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อปี 2019 ด้วยค่าตัว 80 ล้านปอนด์หรือประมาณ 3,520 ล้านบาท โดยกวาดิโอนเผยหลังจากเปิดตัวกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ว่า ผมฝันมาตลอดว่าสักวันหนึ่งจะได้มาเล่นที่อังกฤษ และตอนนี้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้หลังจากที่พวกเขาเพิ่งจบฤดูกาลไปถือเป็นเกียรติอย่างยิ่งสำหรับผม ใครก็ตามที่เห็นแมนเชสเตอร์ซิตี้เล่นในฤดูกาลที่แล้ว คงจะรู้ว่าพวกเขาคือทีมที่ดีที่สุดในโลก การคว้า 3 แชมป์บ่งบอกสิ่งที่คุณจำเป็นต้องรู้ เกี่ยวกับคุณภาพที่ทีมนี้มี การได้มาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นสิ่งที่พิเศษมากสำหรับผมและครอบครัว การได้มีโอกาสร่วมงานกับเป๊ป กัวร์ดิโอลาเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์เช่นกัน ผมรู้ว่าตัวเองไม่ได้สมบูรณ์แบบ และผมก็แน่ใจว่าการเล่นของผมจะก้าวขึ้นภายใต้โค้ชที่เก่งที่สุดในวงการฟุตบอล ดาวเตะโครแอตเปิดใจแหละครับ ชูสละครับทางการรายที่ 3 แมนยูคว้าลาสมุทฮอยลุนเปิดตัวยิ่งใหญ่ต่อหน้าแฟนผี แฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจุดพลุฉลองได้แล้ว หลังจากสโมสรประกาศคว้าตัวลาสมุทฮอยลุนเข้ามาสู่โรงละครแห่งความฝัน ด้วยค่าตัวบวก add-on 72 ล้านปอนด์และสัญญายาวถึงปี 2028 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประกาศยืนยันการคว้าตัวลาสมุทฮอยลุนกองหน้าดาวรุ่งทีมชาติเดนมาร์กมาจากอาตาลันตาทีมในศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีอย่างเป็นทางการแล้ว และมีพิธีเปิดตัวต่อหน้าแฟนบอลที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดก่อนจะลงเล่นเกมกระชับมิตรกับลองส์จากฝรั่งเศส โดยดาวยิงวัย 20 ปีเพิ่งแจ้งเกิดอย่างเต็มตัวในลีกเมืองมักกะโรนีเมื่อฤดูกาลที่แล้วเซ็นสัญญาค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดเป็นเวลา 5 ปี หรือว่าจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี 2028 พร้อมกับออปชั่นสามารถขยายเพิ่มได้อีก 1 ฤดูกาล ส่วนค่าตัวบวก add-on อยู่ที่ 72 ล้านปอนด์หรือประมาณ 3,168 ล้านบาท แบ่งเป็นค่าตัวขั้นต้น 64 ล้านปอนด์หรือประมาณ 2,816 ล้านบาท ขณะที่อีก 8 ล้านปอนด์หรือประมาณ 352 ล้านบาทนั้น ขึ้นอยู่กับผลงานของนักเตะกับสโมสร ฮอยลุนกลายเป็นนักเตะรายที่ 3 ที่ปีศาจแดงดึงมาเสริมทัพในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ ต่อจากเมสันเมาท์กองกลางทีมชาติอังกฤษ และองเดรโอนาน่าผู้รักษาประตูชาวแคเมรูน หากคอบอลทุกท่านชอบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ